เห็นเรานอนอย่างนี้อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ คือไปฟิตเนสมาหลายวันแล้วมันระบมไงออกทั้งขาทั้งท้องทั้งแขนทั้งหลัง คือร้าวล่างไปหมดเลยตอนนี้นะฮะขอนอนพักสักหน่อยเพิ่งอัดเสร็จเทปแรกเนาะรู้สึกเมื่อยตัวมากพอล้มตัวนอนแล้วโอ้โหสบายมากเลย นี่คือนวดไม่ได้นะ นวดไม่ได้เลยนวดคือเจ็บระบมเลยต้องนอนอย่างเดียวนอนแล้วค่อยพักผ่อนคลายนะนี่2 วันที่แล้วไข้ขึ้นเลย นะโหมโหมจัดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟื้นฟูได้แป๊บเดียว นะฮะวันศุกร์แล้วทุกคนเดี๋ยวก็จะได้พักแล้วนะจ๊ะ พักผ่อนกันเนาะคนทำงานก็สู้ๆ สู้กันต่อไปเรา ลุ้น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  ว่าออกเลขอะไรวันนี้จะได้พักผ่อนหน่อยนะขอเลขเด็ดๆด้วยนะจ๊ะ ศุกร์จ้าเห็นเรานอนอย่างนี้อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ คือไปฟิตเนสมา หลายวันแล้วมันระบมไงออกทั้งขาทั้งท้องทั้งแขนทั้งหลัง คือร้าวล่างไปหมดเลยตอนนี้นะฮะขอนอนพักสักหน่อยเพิ่งอัดเสร็จเทปแรกเนาะรู้สึกเมื่อยตัวมากพอล้มตัวนอนแล้วโอ้โหสบายมากเลย นี่คือนวดไม่ได้นะ นวดไม่ได้เลยนวดคือเจ็บระบมเลยต้องนอนอย่างเดียวนอนแล้วค่อยพักผ่อนคลายนะนี่2 วันที่แล้วไข้ขึ้นเลย นะโหมโหมจัดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟื้นฟูได้แป๊บเดียว นะฮะวันศุกร์แล้วทุกคนเดี๋ยวก็จะได้พักแล้วนะจ๊ะ พักผ่อนกันเนาะคนทำงานก็สู้ๆ สู้กันต่อไปเรา ลุ้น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  ว่าออกเลขอะไรวันนี้จะได้พักผ่อนหน่อยนะขอเลขเด็ดๆด้วยนะจ๊ะเห็นเรานอนอย่างนี้อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ คือไปฟิตเนสมา หลายวันแล้วมันระบมไงออกทั้งขาทั้งท้องทั้งแขนทั้งหลัง คือร้าวล่างไปหมดเลยตอนนี้นะฮะขอนอนพักสักหน่อยเพิ่งอัดเสร็จเทปแรกเนาะรู้สึกเมื่อยตัวมากพอล้มตัวนอนแล้วโอ้โหสบายมากเลย นี่คือนวดไม่ได้นะ นวดไม่ได้เลยนวดคือเจ็บระบมเลยต้องนอนอย่างเดียวนอนแล้วค่อยพักผ่อนคลายนะนี่2 วันที่แล้วไข้ขึ้นเลย นะโหมโหมจัดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟื้นฟูได้แป๊บเดียว นะฮะวันศุกร์แล้วทุกคนเดี๋ยวก็จะได้พักแล้วนะจ๊ะ พักผ่อนกันเนาะคนทำงานก็สู้ๆ สู้กันต่อไปเรา ลุ้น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  ว่าออกเลขอะไรวันนี้จะได้พักผ่อนหน่อยนะเห็นเรานอนอย่างนี้เห็นเรานอนอย่างนี้อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ คือไปฟิตเนสมา หลายวันแล้วมันระบมไงออกทั้งขาทั้งท้องทั้งแขนทั้งหลัง คือร้าวล่างไปหมดเลยตอนนี้นะฮะขอนอนพักสักหน่อยเพิ่งอัดเสร็จเทปแรกเนาะรู้สึกเมื่อยตัวมากพอล้มตัวนอนแล้วโอ้โหสบายมากเลย นี่คือนวดไม่ได้นะ นวดไม่ได้เลยนวดคือเจ็บระบมเลยต้องนอนอย่างเดียวนอนแล้วค่อยพักผ่อนคลายนะนี่2 วันที่แล้วไข้ขึ้นเลย นะโหมโหมจัดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟื้นฟูได้แป๊บเดียว นะฮะวันศุกร์แล้วทุกคนเดี๋ยวก็จะได้พักแล้วนะจ๊ะ พักผ่อนกันเนาะคนทำงานก็สู้ สู้กันต่อไปเรา ลุ้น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  ว่าออกเลขอะไรวันนี้จะได้พักผ่อนหน่อยนะ
สวัสดีค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับช่องศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรัก และชื่นชอบลูกชายแห่งชาติของแม่แม่ ว้าวนะคะน่าสงสารมากเลยนะคะ <laughs> บอกว่า ออกกำลังกายหลายวันนะคะไข้ขึ้นเลย ยังมีมุกน่ารักน่ารักมาฝากแม่แม่มีการขอหวย <laughs> จะได้หยุดกันแล้ว โอ้โห มีความสุขจริงๆค่ะ เจ้าหนูรูปหล่อของแม่แม่น่ารัก
สวัสดีวันศุกร์จ้าเห็นเรานอนอย่างนี้อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ คือไปฟิตเนสมาหลายวันแล้วมันระบมไงออกทั้งขาทั้งท้องทั้งแขนทั้งหลัง คือลาวล่างไปหมดเลยตอนนี้นะฮะขอนอนพักสักหน่อยเพิ่งอัดเสร็จเทปแรกเนาะรู้สึกเมื่อยตัวมากพอล้มตัวนอนแล้วโอ้โหสบายมากเลย นี่คือนวดไม่ได้นะ นวดไม่ได้เลยนวดคือเจ็บระบมเลยต้องนอนอย่างเดียวนอนแล้วค่อยพักผ่อนคลายนะนี่2 วันที่แล้วไข้ขึ้นเลย นะโหมโหมจัดไม่เป็นไรเดี๋ยวฟื้นฟูได้แป๊บเดียว นะฮะวันศุกร์แล้วทุกคนเดี๋ยวก็จะได้พักแล้วนะจ๊ะ พักผ่อนกันเนาะคนทำงานก็สู้ๆสู้กันต่อไปเรา ลุ้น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  ว่าออกเลขอะไรวันนี้จะได้พักผ่อนหน่อยนะขอเลขเด็ดๆด้วยนะจ๊ะ